คุณผู้ชมครับ มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจนได้นะฮะในเวลาที่ชาวบ้านประชาชนก็กำลังเดือดร้อนกันใช่ไหม
ค่ะ
นะสถานการณ์ก็น่าสิ่วน่าขวาน ที่น้ำยืนอุบลราชธานีเนี่ยนะฮะ ในร้านค้าแถวแถวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยทางร้านเขาก็ต้องอพยพไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันมีคนเนี่ยเข้าไปขโมยของในร้านเขาทั้งเงินทั้งข้าวของในร้านเลยนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับเมื่อวานนี้นะฮะสี่สิงหาคมนะครับ อ่านี่ผู้ชายคนนี้นะ สวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้านี่เห็นไหมฮะ ใส่ถุงมือย่องหลบมุมกล้องวงจรปิดเข้าไปในร้านค้าแห่งนี้นะครับ ไปเคาน์เตอร์เก็บเงิน กางถุงพลาสติก ขโมยเงินทอนจากเคาน์เตอร์เข้าไปนะนี่ไปที่ตู้นี่ฮะที่เก็บน้ำดงน้ำดื่มอีกนะครับ หยิบน้ำในตู้แช่อีกแล้วก็หลบหนีไป คือมาแบบนี้เนี่ย คนที่เขาเห็นกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาเห็นภาพเนี่ยเขาบอกอันนี้รู้เลยนะว่าจุดไหนมีอะไรอยู่ตรงไหน ไม่ใช่แบบเดินมาแล้วแบบควานหาว่าเอ๊ะ เก็บเงินไว้ตรงไหนตรงไหนมีอะไรบ้างนี่มาเหมือนรู้เลยนะฮะมีย่องหลบกล้องด้วยปิดบังใบหน้ามาด้วยนะครับใช้เวลาก่อเหตุไม่นานนะฮะ เจ้าของร้านเนี่ยดูกล้องวงจรปิดนะครับผ่านทางแอปมือถือของเขานะฮะ ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบนะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วนะฮะตอนที่มาถึงเนี่ยคนร้ายหลบหนีไปแล้วเจ้าของร้านเป็นชาวบ้านในอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีนะครับก็เลยโพสต์คลิปนี้ไว้ใน Facebook ส่วนตัว เพื่อเตือนภัยกันด้วยนะ แล้วก็จะได้ให้ช่วยตามหาเบาะแสของคนก่อเหตุด้วย นี่ไปซ้ำเติมเขานะครับ วันนี้คุณเหมียวสุชาดานะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะครับลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของร้านนะฮะคุณสุวนันท์ นะ ซึ่งคุณสุวนันท์เนี่ยอยู่กับพ่อที่พิการนะครับที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ เธอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยมันแจ้งความเคลื่อนไหวที่ร้านมาร้านค้าเนี่ยกับบ้านเนี่ยอยู่ที่เดียวกันก็เลยเปิดดูเห็นคนร้ายเนี่ยอย่างนี้เลยตามภาพเลย เธอเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่แน่ๆเพราะเข้ามาเนี่ยเหมือนรู้เลยว่าที่ร้านเนี่ยอะไรอยู่ตรงไหนเสร็จแล้วก็รีบหนีไป ลักษณะการแต่งกายก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าใส่ถุงมือป้องกันลายนิ้วมือ ไปถึงเคาน์เตอร์เอาเงินก่อนเลยโชคดีก่อนจะอพยพมาเนี่ยเธอเก็บเงินออกจากร้านมาแล้วนะฮะก็เหลือแต่พวกเงินทอนที่เป็นเศษเหรียญนะครับแต่ไอ้เศษเหรียญเนี่ยก็คิดว่าเกือบพันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ของในตู้แช่ตู้เย็นคนร้ายหยิบไปเนี่ยเป็นนมสองสามขวดนะฮะแต่ น้องสุวนันท์เขาตัดสินใจไม่แจ้งความนะน้อง
อืม
เออแต่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยเพื่อเตือนภัยเธอบอกว่าไม่เป็นไรนะถือว่าขอกันกินแต่ขออย่างนี้ก็แล้วกันอย่ามาซ้ำเติมกันอีกเลยแค่นี้คนในพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็เดือดร้อนมากพออยู่แล้ว
เข้ามาในโทรศัพท์ค่ะว่ามีการเคลื่อนไหวในร้านแล้วหนูก็เลยกดเข้าไปดูก็เจอเลยค่ะจากนั้นหนูก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็ แจ้งชลบให้เข้าไปดูค่ะแต่เข้าไปไม่ทันเขาออกไปก่อนใส่อีโม่งค่ะแล้วก็สวมถุงมือ เดินเข้ามาปีนน่าค่ะน่าจะปีนกำแพงที่ ตรงที่โดนระเบิดนะคะข้างๆน่าจะปีนเข้ามาตรงนั้นค่ะน่าจะได้เงินเหรียญค่ะที่เอาไว้ทอนในร้านแล้วก็มีนมค่ะ เพราะว่าเห็นเขาไปค้นตรงโต๊ะคิดเงินแล้วก็ไปเปิดเอานมในตู้ค่ะ
อย่าอย่าซ้ำเติมกันอะไร
ก็ไม่อยากให้เขาไปทำกับบ้านหลังอื่นอีกค่ะเพราะว่าแค่นี้ก็เดือดร้อนกันแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ไปทำงานไม่มีรายได้ค่ะแล้วยังมาโดนแบบนี้
อ่านี่กำแพงบ้านเขาก็โดนระเบิดนะเนี่ย
ค่ะ
แต่พี่ว่าน้องน่าจะแจ้งความหน่อยนะ
ก็
นะไม่งั้นมันก็
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปได้ใจแล้วก็ทำอีกอ่ะ
แล้วไม่รู้ไปมากี่หลังแล้วด้วยเนี่ยอาศัยจังหวะที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพกันเนี่ย
อืม
ตระเวนขโมยข้าวขโมยของเขานะฮะ อ่าหรือไม่ก็ฝากผู้ใหญ่บ้านหรือตำรวจในพื้นที่หน่อยกันแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ที่น้ำยืนนะอุบลราชธานีนะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อละกันนะสำหรับประเด็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาเอาวัน